นี่คือกาแฟ โอ้พี่พี่ก็จะพูดว่ากาแฟหน้าหล่อใช่ไหมหนูรู้นะพี่ ไม่ใช่ใจเย็นๆดี นี่คือกาแฟที่สามารถกินแล้วสดชื่น ใช่แล้วมันก็คือกาแฟหน้าหล่อนั่นเอง โอ้พี่อะไรก็มีแต่หน้าหล่อพี่ พี่ไม่ต้องพูดเข้ามาหน้าหล่อก็ได้เดี๋ยวหนูจะกดไลค์ให้อยู่ดีแหละพี่ วันนี้ผมได้กลายเป็นสาวน้อยสุดน่ารักที่ไปใช้ชีวิตในเมือง Brookhaven ไม่ว่าจะไปนั่งชิลๆอยู่ร้านกาแฟ หรือมาสมัครเรียนแล้วก็เจอเพื่อนๆน่ารักอีกมากมาย หรือไม่จะเป็นการไปเล่นกับพี่กู้ภัย แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่โคตรวุ่นวายภายในเมือง ท้ายสุดแล้วที่ผมได้ไปเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน ผมก็จบด้วยการไปปล้นบ้านเขาทุกหลังเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะโดนด่าหรือเปล่า ไปเล่นกับเขาแล้วก็ไปปล้นบ้านเขาเป็นครับ โอเค ไปดูกันเลย อะไร บนด่านฟ้าห้องไหนคะ ไม่มีหรือว่าจะเป็นโรงแรมที่นี่ล่อเนี่ยทำไมมันดูหลอนๆอย่างกลางทะเลเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ยไอฟิลสองปี หนูเป็นนักเรียนได้ไหม สวัสดีทำอะไรกันดี อยู่กันมาเป็นปี อยากโดนแบนสักทีไม่ใช่ละ <laughs> อะไรได้ใครตอบได้ปะมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นเพื่อนร่วมห้องหน่อยค่ะเขาอยู่ไหนวะโรงแรมอะไรเนี่ย หาจนมือเปื่อยแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเจออะไรวะเนี่ยกู้ภัยอะไรเนี่ย เอาอ่านชื่อแกไม่ทัน ที่จอดรถกู้ภัยอ๋อที่จอดรถ ตรงบ้านสามสิบฉันก็มาบ้านสามสิบแล้วเนี่ยว่ายน้ำอะไรเนี่ยไม่น่าใช่ อยู่ไหนอ่าอยู่บนด่านฟ้า อะไรคือด่านฟ้าวะน่าจะดาดฟ้า สรุปแกอยู่บ้านหลังไหนกันเนี่ยไม่ใช่แก๊งนี่เหรอ อ๋อผมเจอแล้วท่านผู้ชมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยแมงมุม รับสมัครนักเรียนไทยเก้าถึงเจ็ด ครูชะเอม G H E G X Y S H N H Z J J เอ้ยไม่อ่านละ อยู่ไหนอ่าเรามาสมัครนักเรียนอยากเรียนแล้วเนี่ย ใจเรามันรักการเรียนเรามาสมัครแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเว้ยรับเราไหม รับหรือไม่ครูเพื่อนร่วมห้องดี หัวร้อนแล้วคนนั้นกระทืบครูแล้วเวรครับนักเรียนอะไรจะไปโหดจังวะจะโดนครูแบนอีกวันนี้ใช่ครูครูชะเอมใจเย็นๆ ครูกำลังพิมพ์อยู่พวกแกใจเย็นๆจะเล่นเกมรอละเอาคอมเปิดไม่ติดคอมพังวะเนี่ยครู ครูตุยเหรออ้าวอะไรวะ ฉันจะได้เรียนไหมเนี่ยเดี๋ยวปล้นโรงเรียนก่อนเลยดีไหมเนี่ย มาจุดเกิดไม่ไป <laughs> ทำอะไรมาจุดเกิด มาแล้ว ครูบอกมาแล้ว ครู เรียกอีกแล้ว ครู รับไหมรับไหม หนูขอลาออกค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เรียนลาออกแล้ว <laughs> นี่มันอะไรกัน ครูไม่ตอบอ่ะออก ออกทำไม <laughs> ครูไม่ตอบ เรามาสมัคร รับไหมครู รับรับ
Wow.
หยีหยี นักเรียนลาออกส่วนฉันมาสมัคร แล้วฉันไม่รู้เลยว่าห้องเรียนอยู่ตรงไหนนะผู้ชมยังไม่ได้เรียนเลยไหนๆครูเขาก็รับละ จัดไปกูลาออกอะไรวะ ไม่นะอย่าออก แต่มีคาฟงคาเฟ่อะไรกูลาออก <laughs> คาเฟ่ร้านเนี้ยเว้ยโอ้โหมูลนิธิคาเฟ่โรงเรียนหยุดร้องได้แล้วอะไรวะโอ้คนไทยเต็มเซิร์ฟเลยท่านผู้ชม มีชานมชาเขียวชาเย็นค่ะโอ้ my god เรามาซื้อเหมือนกันเว้ยเอาโอวันตินค่ะโอ้โหโต๊ะในน้ำ เอา น้ำปลาร้าปั่นอ้าวปลาร้าปั่นทีเดียวคนหายไปหมดร้านเลย <laughs> เอาปลาร้าปั่นจ้าน้องชานมพอดีว่า หยอกหยอก สรุปขายไปในแม่ค้าแกก็คุยกันว่าไงคะข้ออยู่ด้วยได้ไหมคะ อะไรอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
Wow.
เป็นพนักงานไหมแบตจะหมดลูกครึ่งจีนไทยอะไรวะ จริงป่ะจริงๆขายไหมเนี่ยฉันมาซื้อเนี่ยแม่ค้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรใส่ผ้าพันคอผ้าบุคอวอกเกิลนั่นแหละ แกจะไปเรียนลูกเสือเหรออะไรนะ เรามาซื้อน้ำปั่นแล้วแกมาวางโต๊ะบนหัวฉันทำไมเนี่ย เราคอแห้งแล้วเราหิวมากๆเลย ขายไหมแปบแปบแปบ เร็วหน่อยแกไม่รู้ว่าความหิวของฉันเป็นยังไงมีแต่ชานมปั่น ไม่มีชาเขียวหรอหรืออะไร มีเขาบอก โอ้ไม่ สามสิบบอใบไม้สามสิบบาทเอาไป แล้วก็เงินจากผมละ มาเรากินชาเขียวต่อเป็นเรียนต่อแล้วมาเรียนต่อ มาแล้วค่ะคุณครูคุณครูดมยาหรือกินยาอะไรมั้ย สรุปครูจะสอนไหมเนี่ยฮัลโหลคุณครูไม่ตอบอีกแล้วผมไทยเชื้อสายจีนนะเราคนไทยเชื้อสายดาวพลูโต ได้พ่อจีน ปู่จีนคนเดียว เราดาวพลูโต อ๋อ คือ สรุปครูจะสอนไหมเนี่ยเฮ้ย ครูหน่วยกู้ภัยเราเงียบจัดวะหน่วยกู้ภัยเรามาเต้นอะไรเนี่ยว่างจัดออกไปแล้วเดี๋ยวโดนแบน สรุปครูสอนไม่ได้กลับมารอบที่แปดล้านแล้วเนี่ย เราสมัครเป็นเจ้าของร้านได้ไหม <laughs> สมัครเป็นเจ้าของร้าน เดี๋ยวเขาจะตอบผมยังไงสมัครเป็นเจ้าของร้าน โดนแบนไหม บลอะไรวะฮะ เราจะซื้อร้านเธอ เรารวยรวยแต่เขือเหลือแต่รวย เรารวยมากโอ้ไม่กอดเงินมีเป็นฟอนๆเลยให้ดูดี พร้อมจ่ายเราบอได้ขายนะ แกมาตั้งคอมพิวเตอร์อะไรวะนี่ใช่อะไรวะโอ้โหแล้วครูผมเปลี่ยนเป็นร้านอาหาร ครูไม่เปิดโรงเรียนแล้วหรอครูไม่สอนแล้วหรอตอนนี้ผม roleplay ไปมั่วมาก <laughs> ไปทุกที่ที่มีคนไทย สรุปคอนเทนต์นี้ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรวะ <laughs> ใครรู้คิดให้ผมทีสอนแกสอนมาเปิดร้านเบเกอรี่เนี่ยกูอ่านอังกฤษไม่ออกห้าห้าห้าไปเที่ยวกัน ไปด้วยไปด้วย
Yeah.
เจ้าของร้านชานมจะไปจะไปเที่ยวเราไปด้วยดีปิดร้านหนึ่งอาทิตย์รู้แล้วจ้า ปิดร้านปิดนานขนาดนี้ ปิดโคตรนานและครูจะสอนไม่ได้เฮ้ยโอ้ไม่ ฉันเป็นลม ไม่ไหวแล้วแดดร้อนมากเป็นลมอ่ะ มาแล้วกู้ภัย กู้ภัยมาแล้ว ช็อกช็อกช็อกไม่ไหวแล้วให้ฉันขึ้นไหลไปไหนเดี๋ยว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 ใจเย็นกู้ภัยกู้ภัยโอ้ไม่ฉันอยู่บนรถกู้ภัยเหรอเนี่ยโอ้โหกู้ภัยฉัน ขนส่งผู้บาดเจ็บ โอ้ my god กู้ภัยช่วยฉันที ไม่ไหวแล้วก็เปิดประตูท่านผู้ชม <laughs> นี่ก็มาส่งฉันอยู่ตรง emergency แล้วเว้ยเอาฉันขึ้นเตียง โอ้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวบักบักบัก โอ้ my god กู้ภัยมาแล้ว เออไม่ไหวแล้วเราเป็นลมลมแดดโอเคตอนนี้ฉันก็ได้ขึ้นเตียงนอนสบาย โอ้โหแกเตียงมาทับหน้าฉันทำไมแดดร้อนมากเราไม่ไหวโอ้ my god ไม่ไหวแล้วโอ้ my god ฉันเป็นอะไรวะเนี่ยแล้วเพื่อนแกไปไหนคนหนึ่งวะเขาบอกเขาจะให้น้ำเย็นผมเหรอได้ได้น้ำเย็นเฮ้ยแล้วแกไปแอบกินก่อนฉันทำไมโอ้เขาให้น้ำเย็นผมละ โอ้ my god สดชื่นฮะสดชื่นโดนแบนคำเหรอ สดชื่นอ้าวพิมพ์สดเว้นชื่นไม่โดนแบน โอ้ my god เราหายแล้วเอ้าเราหายแล้วก็ก็โดนเซ็นเซอร์เหรอเราหายเอ้า มาอีกแล้วระบบการเซ็นเซอร์ Brookhaven กำลังกลับมาแล้วท่านผู้ชมระบบการแบนคำ Brookhaven กำลังจะกลับมาแล้วพวกแก ร้านขนมกับอาหาร ในบอกแกปิดร้านหนึ่งอาทิตย์อ่า มาซื้อน้ำแล้วไม่ค้าไปไหนเวลาผมมาถามเลยหายตลอดเลยมาซื้อน้ำเอาน้ำคลอง หนอกหนอกโอ้ยพี่ผิดอีกแล้ว หยอกหยอกโอ้สวัสดีพี่กู้ภัยเอาอะไรคะ
Wow.
เอาอะไรก็ได้แซ่บๆคือ ของอะไรอะไรอะเอามาเอาสเต็กหนึ่งค่ะเอาสรุปแกเป็นพนักงานแกก็มาสั่งกินเลยพนักงานร้านนี้ก็สามารถสั่งของกินได้เลย เอ้าหาย เอาอะไรคะ โอเคแล้วน้ำล่ะเอาน้ำเปล่า พี่กู้ภัย ขอบคุณนะที่ช่วยหนูไหว เอาผัดปลาหมึกกลับอะไรวะเอาแกจะกลับแล้วเหรอมาแล้วกับข้าวฉันมารอกินแล้วนะเนี่ยได้กินไหมเนี่ยไม่เป็นไร เอาอะไรคะ อะไรก็ได้แซ่บๆคือได้แล้วค่ะฉันจะได้กินไหมเนี่ยโอ้โหแล้วแกเอาจานไปวางพื้นทำไมเนี่ยเอาเอาวางมั่วแล้วแม่ค้าใจเย็นดิอย่าไปวางบนพื้นแบบนั้นสิฉันว่าแต่แม่ค้าฉันก็วางมั่วเหมือนกันเลยพวกแกกล่อง prop มาผมก็วางมั่วแบบนี้ <laughs> แม่ค้าอะไรวะโอ้โหเอาอะไรก็ได้แซ่บๆดูดิควันขโมงเลย
Wow.
น่ากินจังเลย เอาพี่กู้ภัยผมไปละกี่บาทเราพร้อมจะให้เราเป็นเจโคตรรวยเลย แล้วแม่ค้ามายืนอะไรเนี่ยการบริการเข้าถึงลูกค้าเหยียบโต๊ะเลยเหรอ เอาอะไรค่ะร้อยห้าสิบแพงจัง ร้อยเดียวได้ไหม ในบอกเป็นคนรวยไง <laughs> เคค่ะรวยโหลค่ะหยอกหยอกเอาสเต็กค่ะ
Wow.
คุณรวยไม่ใช่หรอ หยอกหยอกอ่ะเอาไปทั้งหมดร้อยเก้าสิบอ้าวในแกบอกร้อยห้าสิบไง จ่ายมาค่ะ จะจ่ายแปดล้านรอเลยพวกแกก็จากฉันสิเออโอ้โหเอาไปเงินให้แปดล้านเลย น้องกลายเป็นคาเฟ่แมวแล้ว ในบอกครูจะสอนอ่ะครูไม่สอนแล้วโอ้ไม่พี่กูภัยทำอะไรกันหรอเนี่ย พี่กูภัยทำอะไรกันเนี่ย อ่ะเล่นด้วยเล่นด้วยดับไฟ ดับไฟดับไฟ โอ้ ไม่นะ โดนไฟเลยอ่าเมื่อกี้ เกี่ยวอะไร เอ้า มาได้ไง เอ้า <laughs> แกเป็นกู้ภัย เรามาเรียนหลักสูตร บัวไว้ก่อน ก็คนที่ร้อน แล มามา ฉันหายก็ได้ ฉันอุตส่าห์ roleplay ให้แกมาช่วยเหลือฉันเนี่ย แกก็บอกเกี่ยวอะไร ชื่อเฟยใส่ชุดนี้ ใส่ไงอ่ะเราใส่เดี่ยวเป็นอย่างเดียว เราใส่ชุดไม่เป็น ใส่เดี่ยว ใส่เดี่ยวบ้าเลย ไม่สอนละหรอคุณครู ครูไม่สอนฉันจะปล้นบ้านครูแล้วเนี่ย <laughs> ครูไม่สอนกันเหรอ ปล้นเลย นี่แล้วก็เอาเงิน แล้วก็วาร์ปออกเลยง่ายดีไม่ตรงพิธีรีตอง <laughs> อะไรโรงพยาบาลลำพูน บ้านหลังนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบมาแล้วท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ ปล้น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 บ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่นี่ท่านผู้ชม กดตรงนี้หรือเปล่า นี่กดตรงฝักบัว นี่จะเดินเข้ามาแล้วมันก็จะปล้นได้ ตูมปล้นเรียบร้อย เอาไปบ้านกู้ภัย กดตรงนี้ ปล้น แล้วก็วาร์ป <laughs> ปล้นได้สามหลังแล้วแต่ผมผมปล้นหลังนี้ไม่ได้วะมัวซั่วเลยท่านผู้ชมตอนนี้ บ้านโดนปล้นทุกหลังเลยไม่จะไปละ roleplay roleplay อะไรไม่รู้มัวซั่วไปหมดคลิปนี้ แต่ปิดด้วยปล้นปล้นบ้านไม่โดนด่า <laughs> มาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปตรงนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปเร็วไปเร็วอะไร ไอ้แก่นั้นแม่งปล้นอะไรวะ <laughs> เขาด่าผมแก่เลยโอเคไปแล้วครับผมไปเร็วไปเร็ว